ถึงบางอ้อก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอ๊ะนะเรื่องของที่ดินเขากระโดงนะครับตามที่เราทราบนะครับว่านะทางศาลเนี่ยนะครับศาลเนี่ยมีการพิพากษาแล้วว่าที่ดิน ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยและการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่าที่ดิน ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่นั้นเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่ก็นะครับมีความพยายามนะครับที่จะไม่มีการเพิกถอนโดยโยนให้กรมที่ดินทำการเพิกถอนซึ่งแน่นอนครับก็มีประชาชนหลายคนและมีนะครับนักกฎหมายนักวิชาการหลายๆคนบอกว่านะครับให้การรถไฟแห่งประเทศไทยน่ะเอาคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยไปทำการฟ้องเพิกถอน เพิกถอนสิทธิ์ได้เลยนะเพิกถอนสิทธิ์ได้เลยนะเป็นฟ้องเป็นกลุ่มก็ได้นะครับเพื่อกันการคอรหาก็คือให้เอาคำพิพากษานะไปฟ้องเป็นเป็นรายกลุ่มเลยนะเป็นแบบกลุ่มเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องให้พ้นข้อครหาด้วยว่าไม่ต้องนะครับว่าเอ้ยฟ้องแปลงนี้ก่อนแปลงนี้หลังอ่ะให้พ้นข้อครหาไปก็ให้การรถไฟฟ้องแบบรายกลุ่มเลยแต่การรถไฟก็ไม่ยอมฟ้องซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็สงสัยหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมการรถไฟแห่งประเทศไทยเองเนี่ยไม่ยอมฟ้อง ไม่ยอมฟ้องล่าสุดนี้นะครับมีข้อมูลออกมานี่เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยไม่ยอมไปฟ้องขับไล่ทั้งที่ศาลมีการพิพากษาฎีกามีการพิพากษาแล้วแทนที่จะเอาคำพิพากษาศาลฎีกาไปฟ้องขับไล่เลยแต่การรถไฟแห่งประเทศไทยไม่เอาไปฟ้องขับไล่นี่เป็นเหตุผลหรือเปล่า เหตุผลนั้นก็คือว่านะครับ ดี เอส ไอ เนี่ยมีการตรวจสอบพบว่ามีนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแปลง ย้ำนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแปลงเนี่ยมีการออกเอกสารสิทธิ์ โดยที่เจ้าพนักงานการรถไฟประเทศไทยเองเนี่ยแหละ เจ้าพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นคนเซ็นรับรอง ว่าบริเวณนั้นไม่ใช่ที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยทั้งทั้งที่บริเวณนั้นเป็นบริเวณที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเอาละครับงานนี้นี่หรือเปล่าที่เป็นเหตุผลว่าทำไมการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงไม่เอาคำสั่งศาลฎีกาไปฟ้องขับไล่ต้องการให้นะครับทางกรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์เลยโดยที่การรถไฟไม่ฟ้องเพราะว่าถ้าเกิดสมมตินะครับสมมติถ้าเกิดว่ากรมที่ดินเพิกถอนนะครับกรมที่ดินเนี่ยเซ็นเพิกถอนก็จะไม่มีการตรวจสอบไงครับว่ามีการออกเอกสารมายังไงอะไรยังไง แต่ถ้าเกิดว่าสมมติการรถไฟแห่งประเทศไทยมีการไปฟ้องศาลในการขับไล่ก็ต้องมีการต่อสู้กันในขบวนการของศาลนะมีการต่อสู้ในชั้นศาลว่าที่ดินนั้นนะเขาได้มายังไงได้มาแบบไหนและที่สำคัญมันก็จะไปพบว่ามีเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นคนเซ็นรับรองว่าที่บริเวณนั้นไม่ใช่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยไง นี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุหลักทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยโยนไปโยนมาไม่กล้าฟ้องขับไล่เพราะถ้าฟ้องปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าตัวเองเข้าพวกพ้องตัวเองตัวเองก็จะเดือดร้อนด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติตอนนี้นะครับอธิบดีกรมที่ดินเซ็นเพิกถอนทั้งหมดนะครับเซ็นเพิกถอนออกไปทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไม่มีการไปตรวจทีหลังว่าเฮ้ยตอนออกมาออกไปยังไงออกมาแบบไหนนะครับออกมาเพราะอะไรมันมันจะไม่ได้มีการตรวจนะครับไม่ได้มีการตรวจ แต่ถ้าไปฟ้องศาลปุ๊บเวลาขึ้นไปต่อสู้ในศาลคนที่ได้เอกสารสิทธิ์เขาก็ต้องเอาเอกสารทั้งหมดไปยืนยันมันก็จะพบว่าเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย นะเจ้าหน้าที่รถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นคนเซ็นรับรองเองซึ่งแน่นอนครับตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่การรถไฟพยายามที่จะไม่มาหา ดี เอส ไอ พยายามจะเลี่ยงพยายามจะอันนี้ทุกอย่างนะครับพยายามที่จะไม่เข้ามาพบเนี่ยก็เพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า เหตุผลเพราะว่าวันนี้มันพบว่าเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เพราะไปเซ็นรับรองว่าที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแปลง การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นคนเซ็นเองตอนนี้นะครับแน่นอนครับหนีไม่พ้นหนีไม่รอดเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้ ดี เอส ไอ กำลังจะเอาผิดคนที่เซ็นรับรองเพราะบริเวณนั้นเมื่อตรวจสอบแล้วทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่มีเจ้าหน้าที่การรถไฟไปเซ็นนะครับ รับรองว่าไม่ได้อยู่ในบริเวณการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยพยายามที่จะเลี่ยงที่จะฟ้องศาลพยายามที่จะเลี่ยงไม่มาแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ยอมมาแจ้งความดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องเพราะว่าถ้าแจ้งความปุ๊บตัวเองจะโดนร่างแหด้วย แต่เพราะว่าวันนี้แน่นอนครับต้องมาเพราะถ้าไม่มาผู้บริหารทั้งหมดก็จะโดนการละเว้นปฏิบัติหน้าที่คือตอนนี้เขาเรียกว่าลิงแก้แหไปทางไหนก็ไปไม่ได้ นี่แหละคือเหตุผลที่การรถไฟแห่งประเทศไทยไม่ยอมฟ้องทั้งที่ที่ศาลฎีกามีการพิพากษาถึงที่สุดแล้วครับ